อย่าดูถูก ก้าวเล็กๆ เพราะมันคือจุดเริ่มต้น หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น นกร้องเจ้ยแจ้ว ส่งเสียงร้อง จุกกู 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 อย่างมีความสุข สวยงามโดนโดนใจยามเย็นๆเลยครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ รายการละสองร้อยบาทครับ บูชาสององค์สามร้อยบาทครับ เป็นพระสมเด็จครับ ลงรักเก่าครับ ด้านหลังจานอักขระเลขยันต์ด้วยครับ รายการที่สองครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อมันๆเลยครับ มาใหม่ๆสวยๆเลยครับ สองร้อยบาทครับ ราคาจับต้องได้ครับ ถูกใจได้เลยครับ รายการที่สามครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เนื้อดินแก่งๆมันๆเลยครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ รายการที่สี่ครับ เป็นพระสมเด็จครับ เนื้อนวลๆเลยครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ห้าครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่หกครับ เป็นพระ เนื้อดินลงรักเก่าครับ หลังพระพุทธครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่แปดครับเป็นรูปหล่อโบราณครับกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับ ใต้ฐานตอกโค้ดเลขสามครับตัวทอครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รูปหล่อโบราณครับ รายการที่เก้าครับ เป็นพระพุทธหล่อโบราณครับเนื้อโลหะครับ เนื้อโลหะมันๆเลยครับ รายการที่สิบครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะเป็นพิมพ์แปะยิ้มครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับองค์พระล่ำๆเลยครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นรูปถ่ายเก่าครับ เลี่ยมกรอบสีกันน้ำครับ รายการที่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จนางพญาเนื้อดินครับ เนื้อมันๆเลยครับออกเนื้อมันปูเลยครับ รายการที่สิบสามครับเป็นเหรียญปั๊มครับเจ้าแม่กวนอิมครับ เป็นภาษาจีนครับ เนื้อออกเนื้อนาคเลยครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นพระปางลีลาครับ หล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วครับ เป็นพระกุครับปางลีลาเอวองค์อ่อนช้อยอรชรอ้อนแอนเลยครับ แต่ก้าวอย่างมั่นคงมั่นใจครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลเลยครับนุ่มๆเลยครับ ด้านหลังพุนๆเลยครับเป็นตามดเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่สิบหกครับ เป็นพระสมเด็จนางพญาครับ อยู่ในตลับครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ แก่งๆเก่าๆเลยครับเป็นพระกู่ครับ มีคราบกู่ด้วยครับ ตามซอกพื้นผิวขององค์พระครับ รายการที่สิบเจ็ดครับ เป็นพระเนื้อดินครับเก่าครับ น่าจะเป็นพระลบเมืองลำพูนครับ เก่าเก่ามันๆเลยครับ พระลบพระลือครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นพระเนื้อดินเก่าครับ เก่าไม่ทราบที่ครับเนื้อมันๆเลยครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จนางพญาครับเนื้อดินครับลงรักเก่าครับ สมเด็จนางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับลงรักปิดทองครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงครับหลังแบบครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆมันๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบสองครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณสี่เหลี่ยมประภามณฑลครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำๆเลยครับเนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ ลักเก่าๆแห้งๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์นิยมครับ น่าจะเป็นพิมพ์แปะยิ้มครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบหกครับ เป็นพระ รอดครับ พระรอดเนื้อดินเก่าครับ เนื้อดินมันๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อสวยๆเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนวลนวลนุ่มๆแน่นๆเลยครับ สวยทุกมุมครับสวยทุกองศาครับ เนื้อจัดจ้านเลยครับ รายการที่สามสิบครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำๆมันๆเลยครับเนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับ เป็นพระพุทธชินราชเนื้อดินครับ เนื้อดินเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆมันๆเลยครับมีคราบน้ำทองเลยครับ ตามซอกตามพื้นผิวขององค์พระครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ รายการที่สามสิบสี่ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับมันๆเลยครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณเนื้อเมฆพัดครับ เก่าๆมันๆเลยครับเก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่สามสิบหกครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆมันๆเลยครับเก่าๆค่ำๆเลยครับ เนื้อจัดจ้านครับ เลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยสวยงามงามยามเย็นเย็นครับ พี่ๆน้องๆสนใจแคปรูปส่งไลน์เข้ามาได้เลยครับที่ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้าครับ มาใหม่ๆสวยๆเลยครับ ขอบคุณครับ